ในยุคดิจิตอลแบบนี้ทำยังไงให้คนไทยหยุดโกง
จริงๆทุกสังคมทุกประเทศมันก็มีคนโกงอยู่แล้วนะครับ
คอร์รัปชันนี่คือเรื่องยากเลยครับเพราะมันมีหลายอย่างที่มันมัน มันฝังลึกอยู่ในสังคมอ่ะ
แม้กระทั่งคนในบ้านเนี่ยก็จะบอกเลยบอกว่าไม่ใช่ของเราอย่าไปเอาของเขานะลูก
คอร์รัปชันจะไม่เกิดถ้าเกิดตัวบุคคลเป็นคนดีมากพอค่ะ
มันฝังลึกอยู่ในสังคมอ่ะแล้วก็ มัน มันก็มีดาบมันก็เป็นแบบดาบสองคมใช่ไหมเราก็เป็นสังคมที่มี มีเป็น hierarchy อ่ะมีความเป็นแบบ มีคนข้างบนคนข้างล่าง ซึ่งมันก็มีข้อดีข้อเสียในในในสังคมอย่างนั้นแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันโดนเอาเปรียบได้ง่าย
เราจะไปหยุดเขาโกงคงยาก แต่ดูที่ตัวเราก่อนดีกว่านะฮะเราควรจะต้องป้องกันตัวเราเอง นะฮะตื่นรู้ด้วยตัวเราเอง เริ่มต้นที่ตัวเราเองมากกว่านะผมคิดว่าตรงนี้น่าจะช่วยได้เยอะฮะอย่างพวกโกงออนไลน์ใช่ไหมฮะหรือพวก call center ที่โทรมาใช่ไหมครับที่มาหลอกลวงเราถ้ามันอยู่ที่ตัวเราครับถ้าเราติดตามข่าวสารตื่นรู้นะครับมันช่วยได้เยอะนะฮะในการที่จะยุติหรือว่ายับยั้ง ความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นจากการถูกโกง
คือทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดบุคคลคือถ้าเกิดมีวิสัยวิสัยทัศน์ที่ดีแล้วก็มองในใน ในสิ่งที่ดีๆต้องการช่วยเหลือประเทศชาติอะไรจริงๆอ่ะเป้ยว่ามันแก้กันได้อยู่แล้วอะค่ะ
ได้ของเขามาในวันนี้ ถ้าถามว่าเราไปคดไปโกงเขามา แล้วเรามาเลี้ยงครอบครัวเรา ถ้าสมมุติตัวพี่ผมขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกันถ้าพ่อไปโกงเขามา แล้วบอกแป้งกินข้าวเลยลูกกินให้อร่อยนะลูก แต่ในใจเราอะรู้แล้วว่าเงินเนี้ยเราได้มาจากอะไร
เรื่องของ corruption ผมผมว่ามันแบบ เรื่องพวกนี้คือ ถ้าจะรอเป็นแค่นโยบายเฉยๆเนี่ยมันมันผมว่ามันยากผมว่ามันเป็นเรื่องของ generation แต่ว่ามันก็ต้องเริ่มจากคนกล้าหาญที่จะเข้าไปแบบเข้าไปในระบบแล้วก็พยายามแบบ set up สิ่งที่มันจะแบบเกิด benefit กับ generation ไป ไปข้างหน้า
ที่สุดแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยนะเพราะว่าคือสิ่งสำคัญนะคะคอร์รัปชันจะไม่เกิดถ้าเกิดตัวบุคคลเป็นคนดีมากพอค่ะ
เข้าใจมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะฮะเพราะจริงๆขนาดคนที่กรองเก่งๆหรือว่าคนที่ดูเก่งก็ยังโดนอยู่ถูกต้องไหมครับ อันนี้ถ้าโดนไปแล้วเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คงเข้าไป จัดการให้มากที่สุดซึ่งผมก็เห็นใจตำรวจไซเบอร์เลย ก็เหนื่อยเหมือนกันนะใช่ไหมครับเพราะเราก็ทำทำเคสเหล่านี้เยอะ
แต่ว่าถ้าถ้าจะบอกว่าแบบเฮ้ย แบบมีวิธีนี้แก้ อย่างนี้มีนโยบายตัวนี้พรุ่งนี้ตื่นมาหายเลยผมว่าเป็นไปเป็นไปได้ยากมาก
เรื่องนี้อย่างน้อยไม่มีคนรู้แต่ว่าใครที่รู้ก็คือตัวเราเอง
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกก็เริ่มต้นที่ตัวเราก่อน
ดังนั้นอย่าไปโกงเลยนะคะก็ คิดเสียว่าทุกการโกงมันจะเกิดความเดือดร้อน ถ้าวันหนึ่งความเดือดร้อนมากลับมาหาเราเองเนี่ยเราเองก็ลำบากเหมือนกันดังนั้นถูกไหมคะเราก็ไม่มีใครอยากเจอความลำบาก แล้วก็ไม่มีใครอยากจะเจอความทุกข์ร้อน ในเมื่อถ้าเราไม่อยากเราก็ จะต้องทำตัวเองให้ไม่เป็นจุดเริ่ม ง่าย ๆเลย อืม
พวกเราก็ทำได้แค่ต้องอดทน
ใช่ ใช่
ระวังตัว ถ้าเกิดเราเสียไปแล้วแล้วหลังจากนี้เราก็แค่เออตั้งสติหลังจากนี้เรามีประสบการณ์แล้ว เราก็ต้องแบบโอเค รอบคอบมากขึ้น ใช
เออใช่
่
ใดๆก็คือถ้าโดนมาแล้วก็ควรจะแชร์ให้ทุกคนฟังมันไม่ใช่เรื่องน่าอายเพราะว่า
เพราะเราไม่ได้ผิด
เออเพราะว่าเราไม่ได้ผิด
ใช่
เพราะขนาดพัตเตอร์ยังแชร์เลยแต่กลัวเพื่อนด่ามากว่าโดนโกง
จริง
มันง่ายจริงๆเข้าใจความง่ายนี่แหละแต่ว่าก็อยากจะให้ช่วยกันรณรงค์แล้วกัน
ก็อยากให้คนไทยมีสำนึกค่ะ ก็อย่าไปโกงไปอย่าไปโกงคนอื่นเขา ยิ่งโกงก็ยิ่งเป็นบาป
อืม
ต้องนึกถึงบาปบุญคุณโทษไว้ โกงคนอื่นเขาอะมันก็ยิ่งบาปนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยคือเสียสุขภาพจิตไปด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งให้ให้ยึดหลักถึงความดีเอาไว้ค่ะ อืม